ครับ วันนี้เฮามาเล่าค่าวหงส์หินกั๋นต่อนะครับ ก็ได้อันบทตี้ 10 นี่ได้ไปอยู่เก้าต๋อนแล้วนะครับ อันเปิ้นเตรียมก๋านแต่งงานกั๋นแล้วนะครับ อันลูกยักษ์นะครับ ลูกยักษ์คนตี้สาม <laughs> จื้อว่าจันตา หันก่อ จะได้กับแต่งงานกับอันกุมารน้อยแถมคนแล้วนะครับ เฮาไปกอยนะครับ ก่อนเฮาจะเล่าค่าวต่อ เฮาก็ไปดูหงส์หินเปิ้นก่อนนะครับ อันโบราณเปิ้นเขียนมากั๋นมาจาใดนะครับ ครับ ค่าวหงส์หินนั้นนะ เปิ้นเป๋นค่าวโบราณนะครับ 300-400 ปี๋มาแล้วนะครับ ก็เล่าในวัดในวานะครับ เปิ้นลักษณะของก๋านเขียนค่าวของเปิ้นนั้นน่ะ ก็คือเจ็ดตั๋วเตียวสามตั๋วเหลียว บาทหลังบาทหน้านะครับ หันก่อ อันนี้นะคือหลักก๋านเดินเปิ้นน่ะ มันก็เหมือนคล้ายๆ กับอันกลอนแปดตลาดนะครับ อันนั้นเปิ้นบอกว่ากลอนแปดตลาดนะ บาทนึ่งมีแปดกำ หันก่อ อันถ้ามันอธิบายความบ่ชัด เปิ้นก็อนุโลมมาเป๋นเก้าได้นะ ก็หื้อเก้ากำได้ <laughs> อันนี้ก็เหมือนกั๋น หันก่อ ค่าวหงส์หินเฮาก็เหมือนกั๋นนะ เจ็ดตั๋วเตียวสามตั๋วเหลียว บาทหลังบาทหน้า หันก่อ ก็ดูไอ้บาทตี้สามเนี่ยจะหันชัดแล้วก็ หันก่อ กิ๋นแดงๆ สามกำ หันก่อ เหมือนฟักเหมือนส้ม สี่กำ หันก่อ สามกำนี่ เจ็ดกำเตียว เขียนไปก่อน <laughs> อันสามกำเหลียว สุราแอม แอม หันก่อ แอมเหลียวมาหาส้ม หันก่อ หันก่อ โอเคนะครับ หันก่อ อันนี้สามกำเหลียว หันก่อ บาทหลังบาทหน้าก็ทุกบาท คือ <laughs> เขียนอย่างอี้หมด หันก่อ อันนี้สามกำ มันก็จะทำหื้ออันวรรคนึ่งและวรรคสามเนี่ย มันจะเป๋นสามกำเป๋นอันส่วนใหญ่นะครับ เนี่ย เป็ดไก่พร้อม เนื้อโคงัว เนี่ย โอเคนะครับ หันก่อ ถ้าสมมุติว่าสามกำมันอธิบายอันบ่แน่น บ่อันเนื้ออันความมันบ่แน่น เปิ้นก็อนุโลมหื้อเป๋นสี่กำได้ อย่างเช่นเนี่ย จ้างอันตังจ้างดีดสี สนุกม่วนต้อง <laughs> โอเคนะ หันก่อ โอเคนะครับ ก็เน้นหื้อมันเป๋นสามกำไปก่อนนะครับ มันก็เหมือนอันกลอนแปดตลาดนะ <laughs> อันถ้ามันอธิบายบ่ชัดก็หื้อมันเป๋นสี่ได้ ก็ก้อยนะครับ เอาละ ก็ว่ากั๋นทุกวันทุกวัน เจ็ดตั๋วเตียวสามตั๋วเหลียว บาทหลังบาทหน้าเนี่ย โอเคนะ เฮาไปกอยอันฉันทลักษณ์เปิ้นเลยนะครับ ค่าวโบราณนั้นเปิ้นมีอยู่อันสามบาทเต้าอี้นะครับ แหม นึ่งบทอะ นึ่งบทน้อยๆ เปิ้นจะมีบาทนึ่ง บาทสอง บาทสาม หันก่อ <laughs> ยกเว้นแต่ว่านี่มันยุบรวมบาทไปเหีย บาทนึ่งมันก็เหลือ 2 บาท <laughs> โอเคนะครับ เป๋นค่าวยุบรวมบาทนะครับ โอเคนะครับ อันนี้มันเป๋นลักษณะของอันค่าวโบราณนะครับ หันก่อ อันนึ่งบาทนั้นมันมีอยู่สี่วรรคนะครับ <laughs> กำต๊ายวรรคนั้นเปิ้นจะกำหนดเสียงลงนะครับ บ่ใจ้ว่าเขียนกั๋นไปเลยนะค่าว ครับ เฮาไปกอยเลยนะครับ มา เฮาเริ่มเลยนะครับ วรรคต๊าย วรรคตี้ 1 ของบาทตี้ 1 เนี่ย กำต๊ายเนี่ย เปิ้นจะกำหนดเสียงนะครับ ของวรรคตี้ 1 บาทตี้ 1 เนี่ย อันเปิ้นบอกว่าหื้อลงด้วยเสียงสามัญก็ได้ อันเสียงอัน <coughs> จัตวาก็ได้ โอเคนะ ได้สองเสียงนะครับ หันก่อ โอเคนะครับ <coughs> ก็ได้สองเสียงนะครับ หันก่อ เนี่ย โอเคนะครับ อันสี เป๋นเสียงจัตวาครับ อันวรรคตี้ 2 นี่หื้อลงด้วยเสียงตรีนะครับ หันก่อ สั้นก็ได้ ยาวก็ได้ ก้อง เป๋นเสียงตรียาว <laughs> โอเคนะ หันก่อ อันวรรคต๊าย วรรคตี้ 1 ของบาทตี้ 2 นี่ก็พร้อมตรียาวแล้ว <laughs> โอเคนะ หันก่อ พร้อมตรียาวแล้ว โอเคนะ พร้อม <laughs> อันวรรคตี้ 4 ของบาทตี้ 3 นี่ก็พาย <laughs> ตรียาวแล้ว <laughs> ตรียาวแล้ว วันนี้ตรียาวหมดแล้วครับ <laughs> โอเคนะครับ ก๋านนับอันเสียงตรียาวตรีสั้นเนี่ย มันจะมีตรีสั้นเนาะ อย่างเนี่ย ฟัก <laughs> เนี่ย ฟักนี่นะครับ หันก่อ ฟัก ตรีสั้นนะครับ หันก่อ นั่น มีแล้วเนาะ <laughs> เนี่ย อย่างกับฟักตรีสั้นเนี่ย เนี่ย เปิ้นฟักอย่างอี้เอามาใส่นี่ก็ได้นะ ฟัก โอเคนะครับ หันก่อ อันนี้ก็ถือว่าอันเป๋นตรีสั้นเหมือนกั๋นนะ เอามาใส่ตรงนี้ก็ได้นะครับ หันก่อ โอเคนะครับ แต่ต้องนับเป๋นอันเสียงอันแบบไตยวนเจียงใหม่นะครับ <laughs> บ่ดำจะไปเอาเสียงไตลื้อมาใส่ อย่างแกะอันกำว่าอันนี้เนี่ย เขาชอบเอามาใส่แต๊ๆ เนี่ย <laughs> อันนี้ อันภาษาไทยมันหมดเสียงเอกนะครับ อันสำเนียงล้านนาเปิ้นออกอันว่าหมด หมดนะครับ เสียงจัตวานะ หมดเสี้ยง หมดสอย <laughs> อันไตลื้อกับไตยองเปิ้นออกเสียงเป๋นเสียงตรีเปิ้นนะ หมดเสี้ยง หมดซอย <laughs> หมดเสี้ยง หมดซอยนะ <laughs> แล้วจะเอาหมดนี่มาใส่ตะนี่บ่ได้นะ แป๋งไว้เสียงตรีบ่ได้นะ ท่านจะแป๋งเป๋นเสียงตรีนะ ท่านไปถามภาษาไทยก่อนเน่อ ว่าอันนี้เป๋นเสียงตรีก่อนะ อันนี้มันโม หมด เอาไปแป๋งเป๋นมด <laughs> ถ้าอี้ได้กั๋นเนี่ย อันนี้ได้กั๋นเนี่ย มอดอเนี่ย มดง่าม มดพ่นไฟเนี่ย ถ้าจะเขียน อันนี้เสียงตรี เอามาใส่ได้ โอเคนะครับ เอาละ สรุปแล้วท่าน <laughs> อันหื้อไปถามอันภาษาไทยก่อนเน่อ ว่าอันนั้น ไอ้กำตี้มันเป๋นเสียงตรีนะฮะ จะเอามาใส่ตัดเนี้ย ตัดตี้มันฉันทลักษณ์ตี้มันเป๋นเสียงตรีเนี่ย สามตี้นะ เนี่ย ในนึ่งบทนะ มันจะมีอยู่สามตี้นะ หันก่อ ถามอันภาษาไทยก่อนเน่อ ภาษาไทยมันบอก เออ นี่เสียงตรีก็ อ่ะ อันใจ๊ได้ โอเคนะ เอาต่อไป ต๊ายวรรคตี้สามเนี่ยหันก่อ ต๊ายวรรคตี้สามเนี่ย อันเปิ้นบอกว่าหื้อลงด้วยเสียงโทพิเศษโทเมือง <laughs> เอาแล้ว มันมาจากไหน โทพิเศษโทเมืองเนี่ย มันเป๋นของอัน <laughs> ของไตยวนเจียงใหม่โดยเฉพาะนะครับ หันก่อ ต้อง <laughs> ต้ม หันก่อ ส้ม <laughs> เนี่ย มันเป๋นใช่ไหม มันเป๋นเสียงโทพิเศษโทเมือง <laughs> คือมันสูงจากเสียงโทปกติไปครึ่งเสียงอะครับ <laughs> อันภาษาไทยเปิ้นออกเสียงอันโทปกตินะครับ หันก่อ ต้องนะครับ ม่วน ม่วนต้องนะครับ <laughs> อันไตยวนล้านนา อันไตยวนเจียงใหม่ ม่วนต้อง <laughs> ม่วนต้อง <laughs> อันไทย ภาษาไทย ภาษาไตมันม่วนต้องนะ ม่วนต้อง เออ อันไตลื้อกับไตยองเปิ้นออกเสียงเอกด้วยกั๋นไอ้ตองนะ <laughs> ม่วนเป๋นม้วนตอง <laughs> ม้วนตอง <laughs> เนี่ยมันตองนึกไง เออ โอเคนะ ท่าน เอาละ อันนี้ผมเทียบหื้อฟังไปแล้วเนอะ เออ ท่านจะไปเอาเสียงไตลื้อมายุ่งนะครับ เออ มันต้องต้องนะครับ ตรงเนี้ย วรรคตี้สามเนี่ยนะ เออ เนี่ยนะ วรรคตี้สามเนี่ยจะต้องลงด้วยเสียงโทพิเศษโทเมืองนะครับ ต้อง <laughs> โอเคนะครับ อันต๊ายวรรคตี้สี่นี่หื้อลงด้วยเสียงสามัญครับ โอเคนะครับ <laughs> เอาละ ได้ละ ได้ 1 บาทแล้วไหม ได้ 1 บาทแล้วนะครับ โอเคนะครับ <laughs> อันบาทตี้สองนี่แล้วครับ บาทตี้สองนี่ท่านต้องนึกถึงอัน สาวรับเจ๊ากิ๋นข้าวหมากก๋อง บ่าวเตียวกอง กิ๋นจี่ไก่ต้ม กิ๋นจี่ไก่น้อย <laughs> อันเนี้ยก็คืออันบาทก้อม ค่าวก้อมนะครับ หันก่อ สาวรับเจ๊า เสียงตรีครับ หันก่อ เป็ดไก่พร้อมนะครับ เป็ดไก่พร้อม เสียงตรีครับ ตรียาว หันก่อ อันนี้หันก่อ อันนี้วรรคต๊ายวรรคตี้หนึ่ง วรรคตี้สองนี่ลอ ลงด้วยเสียงจัตวาครับ ตั๋ว <laughs> หันก่อ อันนี้เปิ้นกำหนดมาแล้วนะครับ ตั้งแต่โบราณนะครับ <laughs> อันวรรคตี้สามนี่ลอ เปิ้นบอกว่า ลงด้วยเสียงสามัญ งัว <laughs> มันเป๋นเสียงตี้เปิ้นกำหนดมาแล้วครับ เปิ้นจะต้องลงเสียงนี้นะครับเนี่ย บ่ใจ้ว่าเสียงอื่นได้นะครับ หันก่อ วรรคตี้สี่นี่ลงด้วยเสียงโทพิเศษโทเมือง ต้ม <laughs> ต้ม <laughs> เนี่ย ได้ไป 2 บาทแล้วนะครับ ฉันทลักษณ์ หันก่อ เนี่ย หันก่อ หันก่อ บาทตี้สามแล้วครับ บาทตี้สาม บาทตี้สาม วรรคตี้หนึ่งของบาทตี้สามเนี่ยก็เหมือนเดียวกับอันวรรคตี้หนึ่งของบาทตี้หนึ่งเนี่ย เปิ้นบอกว่าหื้อลงด้วยเสียงสามัญก็ได้ เออ จัตวาก็ได้ เปิ้นอนุโลมมาสองเสียงนะครับ <laughs> โอเคนะครับ แดงเป๋นเสียงสามัญก็ โอเคนะครับ หันก่อ อันวรรคตี้สองนี่หื้อลงด้วยเสียงโทพิเศษโทเมืองนะครับ <laughs> ส้ม <laughs> ส้ม หันก่อ ลงด้วยเสียงโทพิเศษโทเมืองนะครับ วรรคตี้สามนี่หื้อลงด้วยอัน เสียงสามัญนะครับ เสียงสามัญนะครับ หันก่อ แอม เป๋นเสียงสามัญนะ อันวรรคตี้สี่นี่หื้อลงด้วยอันเสียงตรีครับ แหม พาย เออ เสียงตรียาว หันก่อ วันนี้เสียงตรียาวหมดนะครับ หันก่อ เอาละ ได้แล้วนะครับ หันก่อ อันเนี้ยสีชมพูเนี่ย ตี้หมายไปเนี่ย เออ อันนี้คือฉันทลักษณ์นะครับ <laughs> เปิ้นฮ้องว่าฉันทลักษณ์ <laughs> ก็คือเปิ้นก๋ำหนดเสียงต๊ายวรรคนะครับ ว่าเปิ้นจะต้องลงตี้เสียงนี้ เสียงนี้นะ ต้านไปหาใส่ได้นะ มันเป๋นค่าวนะ เออ โอเคนะครับ ทีนี้ต้านฮู้ก่อว่าอัน <laughs> เปิ้นว่า เออ ตี้เปิ้นฮ้องว่าค่าวนะ มันเพราะเหตุใดนะครับ เออ เปิ้นจะเอาอย่างอี้นะครับ <laughs> เปิ้นจะเอากำต๊ายของแต่ละบาทแต่ละบาทไปโยงกับอันต๊ายวรรคตี้สองของบาทต่อไปนะครับ เนี่ย โยงตั๋วต่อไปก็โยงไปโยงไปเรื่อยๆ หน่อย มาเป๋นไหม อันต๊าย กำต๊ายของบาทตี้นึ่งเนี่ย มัว <laughs> มัว เปิ้นก็เอามาโยงกับตั๋วเนี่ย ต๊ายวรรคตี้สองของบาทตี้สองเนี่ย หันก่อ <laughs> โยงกั๋นก็หมายความว่าความอันสระอัว สระอัวสัมผัสสระนะครับ <laughs> โอเคนะครับ อันต๊าย กำต๊ายของอันบาทตี้สองนี่ ต้ม <laughs> เปิ้นก็เอามาโยงกับโต๊ะส้ม <laughs> ต๊ายวรรคตี้สองของบาทตี้สามเนี่ย ส้ม หันก่อ โยงกั๋นก็หมายถึงว่าอันสระอม สระอมนะ สระต้มนะ หันก่อ สระเดียวกั๋น หันก่อ อันต๊ายของอันบาทตี้สามเนี่ย พายนะ ก็พายนะ เปิ้นก็เอามาโยงกับอันต๊ายของอันวรรคตี้สองของบาทตี้นึ่งของบทต่อไปนะ คาย หันก่อ คายเสียงตรี หันก่อ โอเคนะครับ <laughs> อันเนี้ยคือเปิ้นก็จะโยงกั๋นไปตลอดนะ หันก่อ มีกู้บาทก็โยงอันนี้ตลอดนะ หันก่อ เนี่ย หันก่อ ยาวเหมือน มันยาวเหมือนเจื้อกค่าวอะ เหมือนเจื้อกค่าวนั่นแหละครับ เหมือนเจื้อกค่าวอะ เหมือนไปเจื้อกมันหายไป เปิ้นก็ฮ้องว่าค่าวอย่างเดียว <laughs> โอเคนะ ต้านฮู้แล้วนะว่ามันค่าวมาจากไหนนะ <laughs> โอเคนะครับ อันต้านหันแล้วนะครับ แต่ละบาท แต่ละบาทอะ ระหว่างบาทนะ เปิ้นจะเอาอันสระไปก้องนะครับ <laughs> ทีนี้ระหว่างวรรคแล้วเปิ้นเยียะใดกั๋นนะ <laughs> เอาละ เฮาอู้เป๋นกู้เป๋นกู้ไปนะครับ วรรคตี้นึ่งกับวรรคตี้สองก่อนนะครับ หันก่อ อันวรรคตี้นึ่ง วรรคตี้สองเนี่ย หันก่อ ของแต่ละบาทเนี่ย เปิ้นจะเน้นในก๋านสัมผัสแบบอัน <laughs> เนื้อเรื่องเป๋นส่วนใหญ่ไปก่อนนะครับ มันบ่เหมือนกับไอ้แต่ละบาทนะครับ แต่ละบาทเปิ้นเอาสระมาก้องนะครับ แต่อันแต่ละอัน วรรคนึ่งวรรคสองเนี่ย อัน <laughs> เปิ้นเอาอันเนื้อเรื่อง <laughs> อู้กั๋นฮู้เรื่องเป๋นส่วนใหญ่มาสัมผัสกั๋นนะครับ เออ บ่ใจ้ว่าอัน บ่ใจ้เอาสระมาสัมผัสกั๋นนะครับ แต่ถ้าสมมุติมันฟุกสัมผัสได้หรอ <laughs> ก็ดีนะ ดี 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 เอาแล้วเฮามาไล่ก่อนแล้วก็หันก่อ ตังจ๊างดีดสีเพลี <laughs> ทีนี้หันก่อ เพลี หันก่อ เออ อันนี้เพลีปาดเปาะปาดก๊อง หันก่อ อันนี้มันถือว่าฟุกสัมผัสไปคนเดียวนะ <laughs> บ่ใจ้ว่าตั้งใจ๋นะ มันต้องเอาเพลีปาดก๊อง หันก่อ โอเคนะ หันก่อ อันนี้ลอ อันบาทตี้ 1 กับบาทตี้ 2 ของบาทตี้ 2 นี่ลอ เป็ดไก่พร้อมเอามา พร้อมเอามาเลย <laughs> พร้อมเอามา มันเป๋นอู้ต่อเนื่อง กำอู้ตี้มันต่อเนื่องกั๋นมาเลยอะ พร้อมเอามา <laughs> บ่จ๋ำเป๋นจะต้องเอามอม เอามอมมาไว้แถวนี้ แม่นแม่ อันนี้ลอ อันวรรคตี้ 1 วรรคตี้ 2 ของบาทตี้ 3 เนี่ย กิ๋นแดงๆ เหมือนฟัก <laughs> แดงๆ เหมือนฟักเลยมั้ย เออ มันเหมือนฟัก เหมือนส้มเลย เหมือนฟัก เหมือนแสง เหมือนส้ม <laughs> โอเคนะ หันก่อ บ่จ๋ำเป๋น บ่ต้องเอาสระแอง สระแองมาใส่ หันก่อ โอเคนะครับ ถ้ามันฟุกสะพัดเอี้ยนั่นเนี่ย มันฟุกสะพัดกะลีสี เออ มันก็ดีนะครับ ก็ดี ดี ก็บ่เป๋นหยังนะครับ หันก่อ อันนี้ลอ เนี่ย อันบาทตี้ 3 เนี่ย บาทตี้ 1 ของอัน <laughs> บาทตี้ 1 ของบทต่อไปเนี่ย อันสนุกมัวเมาต๋ามห้อง <laughs> เมาต๋ามห้อง <laughs> บ่มีสระเอา สระเอาตรงนี้เลยเนาะ หันก่อ เหมือนกั๋นนะ ท่านหันยังครับ เปิ้นบ่จะเน้นอันสัมผัสกั๋น <laughs> อันแบบอันสระเหมือนอัน เอาอันแต่ละบาทแต่ละบาทเอามาโยงกั๋นนะครับ หันก่อ โอเคนะครับ เอาละ เอาได้ไปละ <laughs> อันวรรคตี้ 1 กับวรรคตี้ 2 นะครับ ทีนี้วรรคตี้ 2 และวรรคตี้ 3 นะครับ <laughs> อันวรรคตี้ 2 และวรรคตี้ 3 นะ เอาบาท 1 นี่ก่อนนะครับ หันก่อ เปรีปาดก้อง สนุกม่วนต้อง อันนี้คือสามตั๋วเหลียวนะครับ อันนี้มันเหลียวแบบอันสระแล้วก็หันก่อ อองออง กองกอง งองงอง หันก่อ ต้อง หันก่อ อันนี้มันต้องเป๋นเสียงตรีนะครับ หันก่อ ก้อง หันก่อ อันวรรคตี้ 3 นี่มันจะต้องเป๋นเสียงโทพิเศษโทเมือง ต้อง ต้องเหลียวมาก้อง หันก่อ โอเคนะครับ อันนี้จะเหลียวแบบบ่ใจ้อันสระออง สระอองก็ได้นะครับ ถ้ามันเป๋นอย่างอื่นนะ <laughs> สระอย่างอื่นตี้มันเป๋นเสียงโทพิเศษโทเมืองก็ได้นะครับ ก็ได้ตังอันเหลียวแบบสระก็ได้ เหลียวแบบเนื้อเรื่องก็ได้นะครับ หันก่อ อันต่อไปอันวรรคตี้ 2 และวรรคตี้ 3 ของบาทก้อมนี่นะครับ อันนี้เป๋นบาทก้อมเข้าก้อมนะครับ หันก่อ อันสามตั๋วเหลียวนะครับ มันอันต๊ายวรรคตี้ 3 นี่มันจะต้องเหลียวแบบสระ อันนี้บังคับนะครับ บังคับ มันเหลียวมาหาอันต๊ายวรรคตี้ 2 นี่ <laughs> บังคับนะครับ บังคับ อันนี้บังคับ บังคับหื้อเหลียวแบบสระนะ งัวเลี้ยวมาหาตั๋วนะ ยกเว้นไอ้งัว กำว่างัวเนี่ยมันเป๋นงัว <laughs> เป๋นเสียงจัตวา เป๋นผัว เป๋นหัว อย่างพวกเนี้ย <laughs> จะต้องเอาเสียงจัตวามาไว้ตางหน้าแล้ว หันก่อ แล้วก็จะลงด้วยอันต๊ายวรรคตี้ 3 ของบาทก้อมเนี่ย เปิ้นกำหนดแล้วลงเสียงสามัญแล้ว เอาเสียงจัตวามาใส่ได้เลย หันก่อ หันก่อ มันเป๋นอย่างนี้ เปิ้นกำหนดอันฉันทลักษณ์แล้วลูก <laughs> หันก่อ จะต้องเอากำไหนก็ได้ตี้มันเสียงอันสามัญนะ <laughs> ลงต้นนี้ หันก่อ แล้วก็แต่งหื้อมันเป๋นหาหัวเฮือโยง หันก่อครับ หันก่อ ผมก็อธิบายไปหลายเตื้อแล้วนะครับ ท่านก็ไปปื้นๆ ดูนะครับ <laughs> เอาละ ต่อไป วรรคตี้สองและวรรคตี้สามของบาทตี้สามเนี่ย อันนี้ก็หลักก๋านเดียวกับอันวรรคตี้สอง วรรคตี้สามของบาทตี้นึ่งเนี่ย ต้านจะเหลียวแบบอัน เหลียวมาแบบสระก็ได้ อันเหลียวแบบอันนั้นเนี่ย แบบสระคือต้องเหลียวมาก๊องเนี่ย หันก่อ เหลียวแบบเนื้อเรื่องก็ได้ บ่ต้องเอาสระ หันก่อ สุราแอม แอม แอม เหลียวมาหาส้ม <laughs> หันก่อ โอเคนะ หันก่อ บ่จ๋ำเป๋นจะต้องแบบสระก็ได้นะครับ หันก่อ สุราแอม ออกพาย <laughs> โอเคนะครับ เอาละ ต่อไป วรรคตี้สามและวรรคตี้สี่นะครับ ของบาทนึ่งและบาทสามเนี่ย เมื่ออัน 100 ปี๋ตี้แล้วเนี่ย สมัยโฮงพิมพ์ป้อเลี้ยงเมืองใจ๋นะ เปิ้นถือว่าเป๋นวรรคเดียวกั๋นนะครับ เพราะว่าเปิ้นถือว่าอันมันเนี่ย อักขระล้านนาตี้เปิ้นเขียนมา มันติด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 กั๋นนะ หันก่อ เปิ้นถือว่าอาจจะสัมผัสด้วยสระก็ได้ภายในอะ ไทยใหม่อะ หรืออันสัมผัสอักษรก็ได้ อย่างเช่นตั๋วนี้หันก่อ ตั๋วนี้มันมี หันก่อ เนี่ย หันก่อ ถ้ามันอยู่ติดกั๋นแล้วหันก่อเนี่ย มันก็ถือว่าเป๋นวรรคเดียวกั๋นเนาะ เออ มันจะมีสามตั๋วหน้ากับสองตั๋วหลัง หันก่อ ไอ้อออเนี่ย หันก่อ แอมออกเนี่ย แอมออกเนี่ย มันจะอันสัมผัสอันอักษรได้ แอมออก หรือจะเป๋นสระก็ได้นะครับ มันเป๋นสระก็ได้นะครับ อันนี้เป๋นแอมออก อออนะ หันก่อ อันนี้เป๋นก๋านสัมผัสแบบสามตั๋วหน้ากับสองตั๋วหลังมาประกบกั๋นภายในวรรคอะ สัมผัสภายในวรรคนะครับ หันก่อ แต่ปัจจุบันนี้เฮาแยกกั๋นเป๋นสองวรรคสองวรรคเนี่ยนะ ไอ้ต๊ายวรรคนี่นะครับ หันก่อ ก็เพราะว่าอัน <laughs> ต๊ายวรรคตี้สามเนี่ยเปิ้นก็ก๋ำหนดเสียงว่าแหละ ลงเสียงโทพิเศษโทเมืองแล้วก็ หันก่อ ต๊ายวรรคตี้สามของบาทตี้สามเนี่ย เปิ้นก็ลงด้วยเสียงสามัญ หันก่อ มันอย่างเงี้ย หันก่อ มันมีอันฉันทลักษณ์ของเปิ้นอะ ก็โอเคนะ ก็แยกเป๋นสองวรรคสองวรรคนะครับ หันก่อ โอเค สำหรับอันวรรคตี้สามและวรรคตี้สี่ของบาทก้อมนี่แล้วก็ หันก่อ อันนี้ก็ใจ๊หลักก๋านเดียวกับอันตังหน้าไปอะ วรรคตี้นึ่ง วรรคตี้สองเนี่ย หื้อเน้นสัมผัสอันแบบเนื้อเรื่องเป๋นส่วนใหญ่ไปก่อนนะครับ แต่ถ้าสมมุติมันอันสัมผัสอัน <laughs> สระกั๋นได้แล้ว ก็ดีนะ กั๋นนะ อย่างเงี้ย มันปุ๊กไปนะ ไอ้สีกับลีเนี่ย โอเคนะ หันก่อ อันนี้งัว มันบ่มีสระอัว สระอัวก็บ่เป๋นหยังครับ หันก่อ บ่จ๋ำเป๋นต้องสัมผัสกั๋น หันก่อ เนื้องัว เอาเรื่องมันฮู้เรื่องก็ปอ เนื้องัวบ่แก๋งอ่อมต้ม หันก่อ งัวบ่แก๋งนะ มันบ่แก๋งบ่ต้มนะ มันเป๋นยังไง เนี่ย หันก่อ โอเคนะครับ อันเนี้ยคือหลักก๋านอันสัมผัสไอ้ระหว่างบาท ระหว่างวรรคเนาะ <laughs> ระหว่างวรรคนะเนี่ย ก็หันก่อ มันก็เป๋นอันแบบนี้แหละ ตี้อันตี้เปิ้นเขียนมานะครับ อันค่าวนะครับ ต่อไป อันค่าวของโบราณน่ะ อันตี้เปิ้นเน้นนักเน้นหนา เพื่ออันจะหื้อมันม่วนนั่นนะครับ <laughs> เปิ้นจะเน้นอยู่สามสี่อย่างนะครับ ก็คืออันเน้น โทษที ขอหิวน้ำ <laughs> โทษ เอาสักกึ๊กก่อนนะครับ ขอโทษที มันฮ้อนครับ โอเค เอ้า โทษที เอาละ ต่อนะครับ อย่างเช่นอันนี้เนี่ย อันเอกส่งเนี่ยครับ เปิ้นจะเอามาเนี่ย อย่างหัน อันเสียงตรีอยู่ตี้ไหนมันได้เนี่ย มา เสียงโทพิเศษอยู่ไหนมันได้มา เปิ้นจะเอาเอกส่งเข้าใส่นะครับ หันก่อ เอกส่งนี่มันมีอยู่อันสี่แบบนะครับ หันก่อ เอกส่ง หันก่อ เอกส่งก็คือไม้เอกเสียงเอกนะ ไม้เอกเสียงเอกอะ บ่ หันก่อ ไม้เอกเสียงโทเนี่ย ม่วน หันก่อ ม่วน หันก่อ แล้วก็เสียงเอกนะครับ อย่างเช่นครับ ออก หันก่อ ออกเนี่ย ออกเนี่ยเสียงเอก หันก่อ แล้วก็เสียงโท เสียงโทก็ปาด หันก่อ ปาด เสียงโท หันก่อ อันเนี้ยตี้ผมกล่าวมาเนี่ยก็คือเป๋นเอกส่งนะครับ เป๋นเอกส่ง <laughs> คือรวมกั๋นเป๋นเอกส่งนะครับ บ่ใจ้ไม้เอกนะครับ <laughs> ไม้เอกนะมันไม่มีอยู่แล้ว ไม้เอกเสียงเอก ไม้เอกเสียงโทนะ แล้วก็เสียงเอก แล้วก็เสียงโทนะ ก็รวมกั๋นเป๋นเอกนะครับ เอกส่งนะครับ เป๋นเอกส่ง <laughs> โอเคแล้ว เสร็จแล้วก็อันตี้สองก็คือ อักษรกู้นะ อย่างเช่น ไอ้ มม เนี่ย มัวเมาเนี่ย มม <laughs> แล้วก็สระกู้นะครับ หันก่อ สระกู้ หันก่อ อันเนี้ย สระกู้ แดงๆ เนี่ย แดงๆ แดงๆ สระกู้ด้วย กำซ้ำด้วย <laughs> โอเคนะ หันก่อ แดงๆ เนี่ย โอเคนะ เป๋นกำสระกู้ แล้วก็กำซ้ำแถม อย่างนั้นนะ มา โอเคนะครับ แล้วก็กำซ้ำม่วนนะครับ ซ้ำไปซ้ำมาแล้วก็มันม่วน อันนั้นนะ โอเคนะครับ อันเนี้ยสามสี่อย่างเนี่ยเปิ้นจะเน้นนะครับ โอเคนะ เฮามาไล่ก่อยแล้วนะครับ หันก่อ ตังจ้างดีดสี <laughs> จ้างดีดสีนะครับ หันก่อ เพลีปาดก๊อง ก๊องมันเสียงตรีหันก่อ เปิ้นก็เอาปาดเนี่ย ปาด หันก่อ ดูอันดูนี่นะฮะ ตั๋วปะไม้ก๋าสะกดด้วยตั๋วตะนะ ปาดนะครับ เสียงโทนะครับ ปาด <laughs> ปาดก๊องนะครับ ปาดก๊อง เนี่ย ปาดก๊องนะครับ เสียงโทปกตินะครับ หันก่อ ส่งเสียงตรีเนี่ยมา สนุกม่วนตั้ง ตั้ง เสียงโทพิเศษก็ม่วน หันก่อ ม่วน ม่วนนี่มันก็เป๋นไม้เอกเสียงโทนะครับ หันก่อ ไม้เอกเสียงโท ม่วน หันก่อ ม่วน ม่วนตั้ง เนี่ย ปาด ตั้ง ม่วน ปาด ม่วน ปาด ม่วน ปาด ม่วนนะ เต้ากั๋นนะ มันเสียงโทเต้ากั๋นนะ ปาด ม่วน ปาด ม่วน ม่วนต้อง ม่วน ม่วนต้อง สนุกม่วนต้องเมามัว ไอ้เมามัวเนี่ยกับ มม นะครับ เมามัว <laughs> เมามัว อันนี้เป๋นอักษรกู้นะครับ หันก่อ เมามัว <laughs> เนี่ย หาใส่นักๆ แล้วมันก็จะม่วนไปเองนะครับ โอเคแล้วครับ เป็ดไก่พร้อม พร้อมมันเสียงตรีหันก่อ พร้อมมันเสียงตรีนะ พร้อม แบบพวกเอาไก่นะ ไก่นี่เป๋นไม้เอกเสียงเอกนะ หันก่อ ไก่พร้อม <laughs> เนี่ย หาใส่ เปิ้นจะหาใส่นะครับ บางอย่างเอามาแอมไหนมา เอามาเป๋นตั๋ว หันก่อ เนื้อโคงัว <laughs> บ่แก๋งอ่อมต้ม ต้ม มันเสียงโทพิเศษหันก่อ เปิ้นก็อ่อมเนี่ย อ่อมเนี่ยเป๋นไม้เอกเสียงเอกนะ อ่อม อ่อมเป๋นไม้เอกเสียงเอกนะ หันก่อ อ่อมส่งต้ม แถมบ่ปอใจ๋ได้บ่เตื้อได้ เปิ้นก็บ่มาตวง <laughs> ใส่ตรงหน้าเนี่ยก็บ่ ก็เป๋นไม้เอกเสียงเอกใช่ไหม มันม่วนเข้ามา คือว่ามันมื่นปากนะ <laughs> ก่อนจะลงเสียงต้มเนี่ย บ่แก๋งอ่อมต้ม <laughs> อย่า มันค่าวมันเป๋นอย่าง <laughs> โอเคแล้ว เอาละ ต่อไปนะครับ เอา กิ๋นแดงๆ <laughs> กิ๋นแดงๆ แดงๆ อันนี้เป๋นกำซ้ำม่วนนะครับ แดง เป๋นอันซ้ำม่วนครับ แดงๆ หันก่อ กิ๋นแดงๆ <laughs> กิ๋นแดงๆ โอเคนะ เป๋นสระแอ สระแอด้วย แม้แต่ดอ ดอด้วย เป๋นได้สะปะแล้วก็หันก่อ ดอ ดอ แดงๆ เนี่ย หันก่อ เป๋นเรื่องกำซ้ำม่วน สระแอกู้ ดอกู้ หันก่อ โอเคนะครับ เหมือนฟัก เหมือนส้ม เนี่ย อันเนี้ย ตี้กำว่าซ้ำม่วน ไอ้เหมือนกับเหมือนเนี่ย <laughs> มันซ้ำกั๋น หันก่อ เหมือนแล้วก็ฟัก แล้วก็เหมือนส้ม <laughs> เหมือนฟักแล้วก็เหมือนส้มเนี่ย อันเนี้ยตี้เปิ้นฮ้องว่าซ้ำม่วนครับ ไปปู๊น ไปเพ <laughs> เหมือนฟัก เหมือนส้ม เนี่ย เหมือนฟัก แล้วก็เหมือนส้ม หันก่อ โอเคนะ หันก่อ อันเนี้ยนี่คือกำซ้ำม่วนนะครับ หันก่อ เหมือนเมือนก็หยอดหื้อพ่องนะครับ <laughs> เหมือนเมือนก็หยอด เหมือนฟัก แล้วก็เหมือนส้ม <laughs> เหมือนฟักแล้วก็เหมือนส้มนะ กำซ้ำม่วนครับ หันก่อ อันนี้ก็ซ้ำ แดงๆ นี่ก็ซ้ำ หันก่อ แล้วก็เหมือนฟัก เหมือนส้มนี่ก็ซ้ำ หันก่อ ซ้ำ หันก่อ เนี่ย มันม่วน สุราแอม <laughs> ออกพาย แอมกับออกเนี่ย ปกติอัน ถ้าเป๋นอัน 100 ปี๋ตี้แล้ว เปิ้นถือว่ามันสัมผัสกั๋นนะครับ <laughs> แม่ อ อ นะ อ อ <laughs> ออกพาย พาย เสียงตรีนะ หันก่อ เปิ้นก็เอาออกเนี่ย ออกเนี่ยเป๋นอันเสียงเอกนะครับ หันก่อ ออกพาย <laughs> โอเคนะ เนี่ย อันเนี้ย เนี่ย ออกพายนะ ก่อนจะมันจะลงเสียงตรีเนี่ย มันออกพาย <laughs> มันม่วนนะครับ มันค่าวมันเป๋นใช่ไหมครับ มันก็เป๋นอย่างอี้แหละ ลักษณะเขียนค่าวของเปิ้นนะครับ วันนี้เฮามาเล่ากั๋นต่อนะครับ เออ มันจะแต่งงานกั๋นแล้วนะครับ เริ่มแต่งงานกั๋นละ เอาละ เริ่มแต่งกั๋นละ ตังจั้งดิดสี เพลีปาดก๊อง สนุกม่วนต้องเมามัว พระหมู่อันดิดตี๋หมู่ปาดก๊องมาม่วนกั๋นแต๊ เออ เป็ดไก่พร้อม <laughs> เอามาเป๋นตั๋ว บ่จ๋ำเป๋นมาเป๋นตั๋วนะ เนื้อโคงัว บ่แก๋งอ่อมต้มนะ ก็ฆ่าเรียบร้อยก็ใส่กั๋นเลย <laughs> บ่จ๋ำเป๋นต้มหรือว่าอะไรมา กิ๋นแดงๆ <laughs> เหมือนฟัก เหมือนส้ม <laughs> ใส่กั๋นแดงๆ นั่นแหละ สุราแอม ออกพาย พวกเรามันจะขี้เล่นพวกเรานะ <laughs> ยักษ์หมู่นี้นะ <laughs> ออกพายเลยนะ หันก่อ สนุกมัวเมา ต๋ามห้องเขตค้าย วิเวกแก้ววังองค์ โอ้ ในวังอะ กิ๋น มากิ๋นในวัง โอ้ กิ๋นฟรีแล้ว <laughs> โอเคนะ หันก่อ เอาด้ายผูกมัด เริ่มผูกมัดแขนมัดมือแล้วเนาะ เอาด้ายผูกมัดมือเจ้าหงส์หิน หันก่อ เจ้าอันกุมารน้อยแล้วครับ <laughs> กับข้อมือองค์สมยงลูกเต้า <laughs> อนุมา อนุมา ก็จุ่งจ้องเข้าหอนงเฮาลูกฮัก <laughs> กั๋น 7 ทุ่มกา พวกเสนายักษ์ ก็เลิกก๋านเล่นกลับลา โอ้ ปิ๊กละ <laughs> 7 ทุ่มละ 7 ทุ่มกา มันจะ 7 ทุ่มนี่มันอะหยัง ตี 1 แล้ว <laughs> ตี 1 7 ทุ่ม ส่วนเจ้าหน่อเนื้อโพธิสัตถา กับจันตาอยู่ในหอห้อง โอ้ เข้าไปอยู่ในหอห้องแล้ว ป้อเปิ้นจักเข้าไปละ <laughs> หยอกเคี้ยวกั๋น พูดจ๋าตอบต้อง กับนวลละอองตี้ฮัก <laughs> โอเคนะครับ <laughs> เริ่มละ เริ่มจู๋จี๋กั๋นแล้วเนาะครับ <laughs> จะเริ่มจู๋จี๋กั๋นแล้ว <laughs> แล้วโล เนี่ยแหละ เข้าห้องเป๋นเมียคนตี้สามแล้ว <laughs> โอเคครับ วันนี้ก็คงเอาเต้าอี้ก่อนนะครับ วันพูกเฮามาต่อกั๋นนะครับ